อัดคลิปแค่ 1 วัน แต่มีคลิปลงได้ทั้งสัปดาห์เลย นั่นก็คือคุณต้องมีตัวช่วยด้วยการลงแอป TikTok Studio ค่ะ คุณสามารถไปโหลด TikTok Studio มาได้เลย จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้คุณสามารถทำคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้น เพราะ TikTok Studio นะคะ จะทำให้คุณดูหลังบ้านได้ ตั้งเวลาโพสต์ได้ทำอะไรได้ทุกอย่างเลย แล้วเวลาเรามาอัปโหลดหรือโพสต์ใน TikTok Studio TikTok เขาก็จะช่วยดันด้วยค่ะ เขาสามารถให้เราตั้งเวลาโพสต์ได้ง่าย ๆเลยนะคะ แค่คุณเอาคลิปที่คุณต้องการโพสต์ในแต่ละวัน อัปโหลดขึ้นมา ใส่หัวข้อ ใส่รายละเอียด ใส่แคปชั่น ใส่แฮชแท็กให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณก็ไปคลิกที่ตั้งเวลาที่โค้ชมิวไฮไลท์ไว้เลยนะคะ คุณอยากใส่เวลา คุณอยากให้คลิปนี้โพสต์ตอนไหน วันไหน เวลาไหน คุณก็ตั้งไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ หลังจากนั้นคุณก็จะมีคลิปไว้โพสต์ทุกวันในสัปดาห์เลยค่ะทำงานแค่วันเดียว การสร้างตัวตนง่ายแค่นี้เอง ถ้าใครอยากรู้ฟังก์ชันไหนใน TikTok Studio อยากให้โค้ชมิวมาแนะนำเคล็ดลับแบบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างให้เลยค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ ฝากกดไลค์และกดติดตามโค้ชมิวไว้เป็นเพื่อนร่วมทางคุณด้วยนะคะ